รู้หรือไม่กว่า 70% ภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติในร่างกาย เกิดจากระบบย่อยอาหารที่สมดุล ในระบบย่อยอาหารจะมีแบคทีเรียและยีสต์ที่มีส่วนสำคัญในการสร้างเอนไซม์รักษาความสมดุลของร่างกาย เมื่อร่างกายมีความสมดุล ส่งผลดีต่อระบบต่างๆในร่างกาย ได้แก่ ภูมิคุ้มกันดี ย่อยอาหารดี การดูดซึมสารอาหารที่มีประสิทธิภาพ ระบบประสาทดี และอารมณ์ดี ในระบบย่อยอาหารมีโปรไบโอติกที่มีประโยชน์อาศัยอยู่กว่า 100,000 ล้านตัว โปรไบโอติกเหล่านี้มีส่วนช่วยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์ และช่วยลดจำนวนจุลินทรีย์ก่อโรคในระบบย่อยอาหาร ทำให้สุขภาพเกิดความสมดุล เมื่อระบบย่อยอาหารมีความสมดุล ภูมิคุ้มกันในร่างกายแข็งแรง ทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้น เรามาดูแลสุขภาพให้สมดุลด้วยทางเลือกใหม่ 7 Active Syntech อุดมไปด้วยโปรไบโอติก 10 สายพันธุ์ พรีไบโอติก 7 ชนิด และโพสไบโอติก สารอาหารที่ได้จากกระบวนการหมักของจุลินทรีย์กับอาหาร เกิดเป็นวิตามิน แร่ธาตุ กรดอะมิโน และเอนไซม์ รวมถึงไฟโตนิวเทรียนจากผักและผลไม้กว่า 10 ชนิด 7 Active Syntech มี 5 คุณประโยชน์เด่นดังนี้ 1. ปรับสมดุลระบบนิเวศในลำไส้ด้วยพรีไบโอติกและโปรไบโอติก 2. ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติ 3. ล้างสารพิษในร่างกาย 4. กระตุ้นระบบย่อยอาหารให้สมดุล 5. การดูดซึมอาหารและแร่ธาตุได้ดีขึ้น แตกต่างและพิเศษสุดด้วยจุลินทรีย์ใน 7 Active Syntech มีนวัตกรรมการปกป้อง 5 ชั้น ที่ปกป้องเชื้อจากกรดในกระเพาะอาหาร น้ำดี ความร้อน พร้อมช่วยการเกาะกับผนังลำไส้ได้ดี และช่วยให้เก็บได้นานขึ้น นอกจากนี้ยังได้รับการรับรองความปลอดภัยและอนุญาตจากองค์กรชั้นนำ Halal Certified Products in 2020 from New Belus NSF GMP Certification Kosher Certification ดูแลระบบย่อยอาหารให้สมดุล เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สุขภาพดีได้เพียงวันละ1ซอง ชงผสมน้ำ อร่อยด้วยรสชาติชามะนาวและคุณประโยชน์มากมาย 7 Active Syntech by Ayara Planet.